สวัสดีครับพี่น้อง ในคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเทคนิคในการใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางนะครับผม นี่นะครับ ในมือผมนี่คือหลอดนะครับ หลอดดูดชาไข่มุกนะครับ ก็คือเป็นหลอดขนาดใหญ่แน่อยู่เนาะพี่น้องนะครับ พี่น้องหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ ก็อาจจะงงว่าชาไข่มุกนะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์เสริมของเกษตรกรชาวสวนยางได้แบบใดนะครับ และวิธีการใช้นะครับ พี่น้อง เฮาใช้แบบใด เฮาไปเบิ่งนำกันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับ อาจจะบ่ทันเคยใช้ และก็เห็นหลอดชาไข่มุกนี่ก็อาจจะงงว่าใช้แบบใดนะครับ ใช้งานจั่งใด เฮาไปเบิ่งนำกันนะครับ พี่น้อง โอ้ ฝนตกมีแต่ขี้ไคลน้ำ ขูดออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าอุปกรณ์เสริมเฮานะครับ เฮาใช้แบบใด นี่นะครับพี่น้อง ต้นยางมันจะเนื่องไปทางพุ้นนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ ปัญหาของเกษตรกรชาวสวนยาง นี่นะครับ จะเป็นยางหน้าต่ำแบบนี้ อันนี้ผมจะมาสาธิตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ เอามาลองกรีดเบิ่งนะพี่น้อง เอาส่ำนี้พอ เอาพอยางไหลก็พอแล้ว เพราะว่ามันเป็นการสาธิตนะครับ ถ้าเป็นยางหน้าต่ำแบบนี้นะครับ มันจะชอบมีปัญหา ถ้าเป็นยางหน้าสูงก็บ่เป็นหยังนะครับ พี่น้อง เวลาเราตอกลิ้นข้างล่าง บางทีนะครับ มันก็เจอกับฮากยางแบบนี้เด้พี่น้อง นี่นะครับ เจอกับฮากยางข้างล่าง โป๊ะ เฮามันตั้งบ่ได้แม่นบ่ เห็นบ่ พอมันย่อยลงมา มันจะบ่ถืกโป๊ะพี่น้อง มันย่อยลงข้างในพุ้นเด้ เห็นบ่ มันบ่ถืกโป๊ะนะครับ <coughs> มันบ่ถืกโป๊ะ นี่นะครับพี่น้อง เกษตรกรชาวสวนยางเฮานะครับ ก็มักจะแก้ปัญหา เพิ่นจะเอาใบยางมาต่อแบบนี้นะครับ เฮ็ดเป็นลิ้น ต่อลิ้น ต่อลิ้นของยางเนาะพี่น้อง นี่นะครับ ถามว่าเฮาต่อลิ้นแบบนี้นะครับ มันใช้ได้บ่ มันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ พี่น้อง ถามว่าใช้ได้นะ มันใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่มันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่ง เบิ่งๆ พี่น้อง ยางกำลังจะไหลลงมา ใช้ได้บ่พี่น้องว่า มันก็จะลงมาถืกโป๊ะพอดีนะครับ เห็นบ่ ถืกโป๊ะแล้ว พอหลายมื้อผ่านไปนะครับ ขี้ยางมันก็ติด มันก็อยากอั้นเนาะพี่น้อง เฮาก็จะสีกยางออก แม่นบ่ ใบตองตัวนี้มันก็จะชำรุดนะครับ แต่ว่าบาดนี้ ถ้าเฮาเปรียบเทียบกันนะครับ กับหลอดชาไข่มุกนะพี่น้อง เปรียบเทียบกัน เห็นบ่ เฮาจะมาสวมใส่นี่เด้อพี่น้อง ให้มันต่อลงมาพี้นะครับ มันจะบ่ขาดนะครับ มันจะใช้งานได้ดน เพราะว่าผมก็เห็นนะครับ หลายๆสวนพี่น้อง ถ้ามันใหญ่นะครับ เฮาก็เคาะเข้าเด้อ ปลายมันพี่น้อง นี่นะครับ ปลายลิ้น เคาะเข้าแบบนี้นะครับ ให้มันน้อย นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พี่น้อง แต่ 100% เลยผมว่านะครับ เกษตรกรชาวสวนยางเฮา ผมเห็นหลายๆสวนนะครับ ก็จะเอาใบตองต่อเบิดนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เฮาเพียงแค่สุบนะครับ สุบหลอดนะครับ นี่สอดหลอดชาไข่มุกเฮานะครับ เข้าไปแบบนี้ บ่มีปัญหาเรื่องที่ว่าเฮาต่อลิ้นนะครับ ถ้าเฮาเอาใบไม้ต่อลิ้น มันก็ชำรุดพี่น้องนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ พี่น้อง ผู้ใดกินชาไข่มุกแล้วอย่าถิ่มนะครับ พี่น้อง มีประโยชน์กับยางหน้าต่ำเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ายางหน้าต่ำมันจะเป็นตีนช้าง มันจะคาฮากยางนะครับ เวลาเฮาตั้งโป๊ะนะครับ มันก็ตั้งบ่ได้เต็มที่ได้พี่น้อง แม่นบ่ บางเทื่อมันก็ไปตรงกับหม่องเฮากรีดพอดีนะครับ โป๊ะเฮาตรงกับหม่องเฮากรีด บาดนี้หม่องเฮากรีดมันมีฮากยาง บาดนี้ทางล่างนะครับ มันบ่สามารถที่สิตั้งโป๊ะได้ เฮาก็ต้องขยับโป๊ะออกมานะครับ เฮาก็ต้องขยับโป๊ะออกมา พอเฮาขยับโป๊ะออกมาแล้ว มันไกลจากลิ้นยาง เฮาก็จำเป็นต้องได้ต่อแม่นบ่ แต่เฮาเอาใบยางมาต่อ มันก็ได้บ่โดน ที่เอาออกเอาเข้านะครับ พี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาเอาหลอดชาไข่มุกแบบนี้นะครับ มันจะได้โดนพี่น้อง ต่อเทื่อเดียวก็แล้วเลยนะครับ นี่นะครับคือประโยชน์ของหลอดชาไข่มุกนะครับผม ถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจอยากเอาไปใช้นะครับ ก็เอาไปใช้ลองเบิ่งนะครับ ว่ามันดีจริงบ่นะครับผม ทดลองพี่น้อง ทดลอง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแน่นะครับ